ตรอนกับ hole อยู่ถูกป่ะ แต่พอเรา dope ไป dope ด้วย อะตอมของ donor หรือ acceptor เข้าไปอ่ะแน่นอนแหละความเข้มข้นต้องเปลี่ยนจริงไหมแต่เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่เนี่ยแหละคือสิ่งที่เรากำลังหาอยู่ โดยยึดตัวแปรเดิมคือ N0 กับ P0 แต่เป็นตัวแปรความเข้มข้นของ carrier 2ตัวนี้หลังจาก dope แล้ว พอเข้าใจป่ะ งงป่ะงงป่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าโดบด้วย ND มากกว่า NA มากๆก็คือ N0 ก็คือ ND เลยป่ะ
ถ้าสมมุติ dope ด้วย ND มากกว่า
NA มาก
NA มากๆ ใช่เราประมาณอย่างนั้นได้ คือถามว่าเราใช้สูตรประมาณได้ทุกข้อไหมมันจะใช้มันก็ได้ แต่ถ้าสมมติเราใช้สูตรนี้เราจะพบความต่างว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราประมาณสักเท่าไหร่ คือมันจะต่างลงมาหน่อยหนึ่งแล้วเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราทำอย่างนี้ทั้งที่เอ้ยหมายถึงถ้าเราประมาณโดยทั้งที่ค่า2อันเนี่ยมันใกล้เคียงกันแล้วเราก็อาจารย์อาจจะหักคะแนนเราได้ เพราะถือว่าเรา AR อะไรก็จับประมาณอย่างเดียวเลย โอเคป่ะพอเข้าใจไหมอ่ะ
สรุปคือมันดูที่ N0 P0 หรือว่า N A N D ครับ
คำว่าดูที่คืออะไรอ่ะ
N type P type
อ๋อ N type P type เราดูที่ว่าเรา โดบมันไปเท่าไหร่ไง อันนี้คือ N A อันนี้ N D ดูที่2ตัวนี้แหละ อย่างที่เราบอกตอนแรกไง โดบด้วย2คูณ10กำลัง15 acceptor กับโดบด้วย10กำลัง15 donor โอเค ผลลัพธ์สุดท้ายคือมันต้องตัวนี้ชนะ หมายถึงว่าตัวนี้เป็น P type อันนี้คือสิ่งที่เรามองได้ get นะ โอเคนะ หัวข้อนี้ใช้เวลานาน get เปล่า get เปล่าใครไม่ get อยากให้ได้ทุกคนข้อนี้ควรเก็บคะแนน เพราะยังไงบทที่5ยังไงก็ถ้าจะแย่ ไม่หมายถึงทุกคนเลย คือเราอ่านกันไม่ทันใช่ไหมแต่แบบพอเข้าใจไหมตัวนี้ควรเก็บอะ get ไหมอะอยากให้ได้ทุกคน ไม่มีใครคัดค้านนะ โอเค10 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรื่องต่อไปเลย Fermi level โอ้ จริงๆก็ตอนแรกคิดว่าถ้าเวลาพอเราจะพูดถึงด้วยว่า Fermi level เนี่ยมันมีที่มาอะไรยังไง แต่พูดสรุปสั้นๆเลยดูเหมือนจะไม่ทัน Fermi level คือระดับพลังงาน ชั้นหนึ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเขียนลงไปในไอ้ gap บ้าๆเนี่ย อันนี้เป็นพลังงานของ conduction band และพลังงานของตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเขียนลงไป ตัวนี้เป็นการบ่งบอกอะไร Fermi level เป็นพลังงานที่ คนเขาเรียกมีโอกาสเจออิเล็กตรอนครึ่งหนึ่ง ป๊อปมันคือ1เต็มที่คือ1ไอตัว Fermi level เนี่ย ย่อด้วย E ห้อย F เนี่ยหมายถึงว่าสมมุติเราขีดที่ตรงนี้นั่นหมายถึงว่าณจุดเนี้ย เป็นจุดที่เราจะสามารถพบ carrier อิเล็กตรอน ได้ถึง 50% เป็นพลังงานต่ำสุดอะคือหมายถึงเป็นระดับพลังงานต่ำที่สุดที่จะค้นพบได้ โอเคป่ะ ไม่มีอะไรมากก็ เราก็จะมาลองดูเอาอย่างนี้นะถามเป็น sense ง่ายๆ EF เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังสนใจสาร Semiconductor ชนิดไหน 1 ถ้าสมมติเราบอกว่าเป็น N type N type เราบอกว่าอิเล็กตรอนข้ามไปง่ายไหม หมายถึงว่ามันเจอฝั่งไหนเยอะ ฝั่ง conduction band เยอะป่ะ เพราะฉะนั้น EF มันควรจะยังไง เลื่อนขึ้นมาใกล้ๆ conduction band อันนี้คือ sense อย่างแรกก่อน โอเคนะ N type อิเล็กตรอนข้ามฝั่งไปได้เยอะ EF ควรอยู่ใกล้ๆไอตัว conduction band ในขณะที่ 2 P type ล่ะ P type เราบอกว่า โอ้ เราโดบไปเมื่อกี้ที่เราบอกว่ามันจะมีชั้นอยู่ชั้นหนึ่งที่มันอิเล็กตรอนมันโหเอกระโดดขึ้นไปเลยใช่ป่ะ อิเล็กตรอนมันก็ไปออยู่แถวๆนี้มันไม่ข้ามมาตรงนี้เท่าไหร่หรอก EF ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตรงนี้ มันกำลังจะแสดงให้เราเห็นว่าหากโจทย์มีสารอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็น N type P type เราต้องบอกให้ได้ว่า EF มันจะอยู่ชิดข้างไหนมากกว่า และหน้าที่ของเราคือต้องคำนวณให้ได้ว่า EF มันอยู่ในระดับไหน ด้วยเช่น แนวกึ่งกลาง อาจจะมีค่าต่ำกว่าเท่านี้กี่อิเล็กตรอนโวลต์นี่คือหน้าที่ของเรา โอเคป่ะ เพื่อที่จะบอกสมบัติ property ของ Semiconductor ตัวนั้นให้ได้ โอเค คราวนี้เราก็จะมาดูต่อว่ามันคำนวณอะไรได้ยังไง เอาละนะ สิ่งหนึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ทันแล้ว เราเชื่อว่า ตรงนี้นี่น่าจะงง หากเราดูจริง ๆ มันจะไม่เข้าใจไม่เขาเรียกว่าไงอะเข้าใจได้ไม่ยากนักอะแต่แบบคงไม่มีเวลาพิสูจน์ให้ดูแล้ว หนึ่งสูตรที่จำเป็น คือสูตรนี้พิสูจน์ไม่ทันแล้ว พิสูจน์จากการ integrate อะไรทั้งหลายแหละ แต่แบบ มันออกมาได้เป็นตัวนี้หนึ่งตัว และตัวนี้อีกหนึ่งตัว ถามว่าสูตรนี้ใช้ไหม ตอนแรกคิดว่าไม่ใช้ เพราะแบบฝึกหัดไม่เคย แต่พอพลิกไปดูข้อสอบเก่ามันดันมีโจทย์บางข้อทะลึ่งออกมาให้ใช้ด้วย ซึ่งเราเองก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่า น่ากลัว อ่ะ ตัวนี้นะ สองตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบ สำคัญมาก คือมันเป็นการบอกความสัมพันธ์ระหว่าง EC กับ EF และ EF กับ EV คือหมายถึงว่าอย่างที่เราบอกเมื่อกี้ ไอตัว N type อะ ไอตัว Fermi level มันจะอยู่บนนี้ถูกป่ะ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ว่าไอ้ Fermi level เนี่ยมันอยู่ต่างกับไอชั้น EC เท่าไหร่ สังเกตนะ ถ้าอ่านไปเรื่อยๆ เราจะพบว่าสูตรพวกนี้มันจะมีเขาเรียกว่า pattern คล้ายๆกันเลย pattern ที่ว่า N0 เท่ากับค่าคงที่อะไรสักตัวหนึ่ง exponential ของลบระดับชั้นพลังงานที่ว่าส่วน kT อย่าเรียงสูตรผิด เราบอกว่า N type Fermi level อยู่ตรงนี้ EC สูงกว่า EF ถูกปะในสูตรจะต้องเป็น EC ลบ EF ไม่ใช่ EF ลบ EC ทันไหม2 P type สังเกตดู EF สูงกว่า EV สูตรก็คือ EF ลบ EV โอเคนะ คือ 2 สูตรนี้มันจะนำไปสู่สูตรหนึ่งที่ ค่อนข้างเขาเรียกว่ายังไงดี สำคัญนะ เราจะคำนวณ Fermi level ใน intrinsic ก่อน Fermi level ใน intrinsic เนี่ย คือเราบอกว่า intrinsic เรา N0 เท่ากับ P0 ถูกหรือเปล่า เราก็เพียงแค่เอาสองสมการนี้จับมาเท่ากัน และมีข้อแม้หนึ่งอย่างที่สำคัญมาก และอาจารย์ก็เคยเอามาเล่นอยู่ถึง 2 รอบ NC กับ NV จะต้องเท่ากัน เดี๋ยวดูนะว่า NC NV เท่ากันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้อยากจะเน้นมาก เราเอา 2 ตัวนี้มาเท่ากัน จับย้ายข้างเปิ๊บไปสังเกตดูเดี๋ยวมันจะมีพจน์ที่ซ้ำกัน เช่น เขาเรียกว่าไง อันนี้จะรวมกัน ผลสุดท้ายออกมาเนี่ย เราจะได้ว่า Fermi level ของเราจะเท่ากับ EC บวก EV ส่วน 2 มันเป็นอะไรที่สวยงามมากในการคำนวณ เราบอกว่า พูดง่ายๆคือ intrinsic semiconductor จะมี Fermi level อยู่ที่กึ่งกลางมันพอดี กึ่งกลางระหว่าง EC กับ EV เพราะฉะนั้นหนึ่งอย่างที่อยากจะเตือนในข้อสอบเก่า ซึ่งเราลองทำมาดูบ้างแล้วก็คือ โจทย์ถ้าให้ NC NV มา แล้วไม่เท่ากัน อย่าทะลึ่งไปวาด EF อยู่ตรงกลาง โอเคไหม Get นะ get นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นยังไงแน่สูตรนี้ถ้าจำได้ก็ดี เพราะว่าเราพิสูจน์ให้ดูไม่ทันแล้ว มันก็ค่อนข้างยากอยู่ คราวนี้แหละ เราจะมาดู Fermi level ใน extrinsic บ้าง Fermi level ใน extrinsic คือเมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าเนื่องจากมันเป็น intrinsic เราจะหาความสัมพันธ์ระหว่างEC EF หรือ EF กับ EV เราก็จะมาดูว่าคราวนี้ใน extrinsic เราพูดถึงอะไรบ้าง สูตรที่สำคัญ ก็คือEF ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะ ขอวาดรูปดูก่อน ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะ EF อยู่ตรงนี้สำหรับอะไรนะ อันนี้เป็นอะไร เป็น P type หรือ N type ตัวนี้เป็น N นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น P type นะ ตัวนี้เนี่ย สูตรของเรา ในการคำนวณ extrinsic เนี่ยเราจะบอกว่ายังไงดี คือเนื่องจากว่าเราโดบสารแล้วพอโดบสารปุ๊บระดับ EF เนี่ยมันสามารถแปรผันตามที่เราโดบ เราก็จะมีการนิยามขึ้นมาอยู่หนึ่งอัน อันนี้คือระดับย่อว่า EI ซึ่ง EI ย่อมาจากเป็นพลังงานที่EI เนี่ยหมายถึงพลังงานนะ intrinsic คือหมายถึงว่าพลังงานกึ่งกลางอะ ถ้าเป็น intrinsic ที่ NC เท่ากับ NV แล้ว ไอตัว NI ก็จะอยู่ตรงกลาง คือในที่นี้เราสามารถบอกได้อีกอย่างหนึ่งว่า EI เนี่ยเป็นตัวละครลับ ซึ่งเราบอกว่า EI จะเท่ากับ EF ในกรณี intrinsic และ NC เท่ากับ NV ด้วย มีใครสงสัยอะไรป่ะตรงนี้ คือรู้ว่ามันมีแต่สูตรสูตรสูตรแล้วตอนเนี้ย คือมันพิสูจน์ให้ไม่ทัน แต่เราเขียนไว้ในชีตเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากจะลองดูก็อ่านได้ คืออย่างนี้ ไอตัว นี้เราจะมาหาความสัมพันธ์ระหว่าง EF ที่ได้กับ EI เพราะ EF กับ EI ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันแล้วถูกไหมใน extrinsic มันจะ ค่อนเข้าไปทางนี้หรือทางนี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับสารขึ้นอยู่กับสารที่เราทำ อ่ะ สูตรของเรามันก็คือ อันนี้เอาอันแรกก่อน n type n type เนี่ย EF มันอยู่สูงกว่า EI ใช่ไหม สูตรของเราก็คือ EF ลบ E ลบ EI เท่ากับ KT log n type ก็เอา n 0ของเราไปหาร ni สูตรนี้ก็เป็นแนว pattern คล้ายๆกัน กับอันนี้สำหรับ n type P type ก็พอเดาได้ ก็คือ P type EI จะอยู่สูงกว่า สูตรก็คือ EI ลบ EF เท่ากับ KT log P 0ส่วน NI อันนี้ P type ถามว่า 2 ตัวนี้เนี่ย มันใช้ยังไง N 0กับ P 0ก็คืออะไร ก็คือประมาณ ND ของเราแหละ อันนี้ก็ประมาณอะไร NA NI เขาให้มาก็จบ ก็แทนค่า KT เขามักจะให้มาในหน่วยของอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งพอเรารู้ว่า KT ในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ปุ๊บ ผลสุดท้าย EF ลบ EI หรือ EI ลบ EF ของเรา ก็จะอยู่ในหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการ ในข้อสอบมันอาจจะบอกว่าให้เขียนแผนผังตัวนี้ ซึ่งเราก็ต้องมานั่งเขียนลูกศรแสดงความแตกต่างของมัน แล้วบอกว่ามันมีค่าเท่าไหร่อิเล็กตรอนโวลต์ตามที่เราคำนวณได้โอเคป่ะ แล้วก็อย่าลืมพยายามทำให้สเกลมันใกล้เคียงกัน คือครึ่งก็ควรจะครึ่ง แล้วก็ค่อนไปทางสมมติ P type เราบอกว่า EF ค่อนไปทางนี้ เราจะมาเขียนตรงนี้มันก็ผิด พยายามให้มันตรงตามสเกลแต่ไม่ต้องถึงขั้นใช้ไม้บรรทัดอย่างที่อาจารย์เคยบอก โอเคนะ คราวนี้เนี่ย เรามีอยู่อันนึง อยากจะให้ดู มันเป็นข้อสอบเก่า โอเคนะเผื่อจะได้เห็นภาพกันบ้าง เป็นข้อสอบปี 1996 สมัยแบบ 5 ขวบเองมั้วะ อ่ะ ก็ ขอจดโจทย์สั้นๆนะ หนึ่งคือเขามีเจอร์เมเนียมชนิด N type และเขาพบว่ามี donor impurity อยู่ 6.07 คูณ 10 กำลัง 15 ต่อลูกบาศก์เซน แล้วก็มีอะตอมของ acceptor impurity อยู่ 6 คูณ 10 กำลัง 15 ให้หา 1 ความเข้มข้นของพาหะข้างมากในที่นี้ก็คืออะไร N type พาหะข้างมากคืออะไร อิเล็กตรอน หา N0 2 ความเข้มข้นของพาหะข้างน้อย P0 3 ค่าระดับพลังงาน Fermi level โดยเทียบ กับ conduction band 4 ก็คือ หาค่าความนำไฟฟ้า เดี๋ยวไอ้ตัวนี้พูดเลยก็ได้ เดี๋ยวจะไม่ทัน ความนำไฟฟ้า หรือ conductivity โจทย์มันถามมา 4 อย่าง โดยที่ค่าที่มันให้มาเนี่ย ค่าที่ให้มานะ ก็คือ band gap ของไอตัวเจอร์เมเนียม 0.664 นี่คือลักษณะโจทย์ mu n mobility ตัวนี้ไหน ๆ ก็พูดขึ้นมาแล้ว ไม่ทันที่จะพิสูจน์ mu mobility คือความสามารถในการถ่ายเทอิเล็กตรอน mobility มาก หมายถึงว่าอิเล็กตรอนสามารถเคลื่อนที่ได้ไวในสารนั้น โอเคนะ ห้อย n ไว้ก็เป็นตัวบอกว่าเป็นของอิเล็กตรอน ต่อมา mu p ให้ mu p มา แล้วก็ให้ ni อย่างที่บอก ni มันให้มาแล้ว สังเกตดูนะโจทย์พวกนี้ค่าคงที่มันจะให้มาเยอะมากเลย บางทีก็ให้มาแล้วไม่ได้ใช้ก็มีนะ คือแบบหลอกเราอะให้เรางง มี NC มาให้ มี NV มาให้ มี KT มาให้ โคตรเยอะเลย หน่วยเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ทั้งหมดนี่อยู่ที่ 300 เคลวิน คือหมายถึงเป็นสารกึ่งตัวนำค่าคงที่ของสารกึ่งตัวนำที่ 300 เคลวิน คราวนี้เนี่ย หน้าที่ของเราคือ 1 คืออะไร อย่างที่เราบอก เฮ้ย โดบด้วย 2 ตัวว่ะ 2 ตัว ND NA donor acceptor ค่าใกล้กันป่ะ ใกล้กัน เพราะฉะนั้นประมาณได้ไหม ไม่น่าได้ และเป็น N type เราก็ควรจะหา N0 จากไอสูตรเมื่อตะกี้ที่เราบอกว่าเป็น1ส่วน2 N อะไรนะ ND ลบ NA หรืออะไรเนี่ยแหละ พวกนี้ แล้วก็บวกด้วย square root ก้อนบ้านนั่นแหะแทนเข้าไป จบ เหมือนแทนสูตรตอบเนาะถ้าเราจำสูตรได้ แต่ถ้าไม่อยากจำไล่พิสูจน์แบบเราเมื่อกี้ลบ b บวกลบคือเหมือนคณิตศาสตร์มต้นมปลายมต้นนั่นแหละ ไม่ยากนะ P0 หายังไงใช้ mass action law ก็คือ Ni กำลัง2ส่วนด้วย N0 ก็จบอีกตัวหนึ่ง เนี่ยได้มาแล้ว โอเคนะ คราวนี้ ต่อมา เราก็จะหาอะไร EF กับ EV สูตรเมื่อกี้ที่เราให้ไปตอน extrinsic ก็คืออะไร ทวนก่อน EF ของสาร P type อยู่ทางฝั่งไหนไอ้ N type N type อยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็เป็น อันนี้เป็น EF เทียบกับ conduction band คือตัวนี้ เขาถามว่าเราหาค่าตัวนี้เขาไม่ได้ให้เราวาดรูปนะ แต่จะวาดได้จะวาดก็ได้เพื่อกันงง ว่าเราจะเอาใช้สูตรไหน EF เทียบกับ CB ไอพลังงาน CB มันอยู่สูงกว่า EF เราก็ตั้งเลย EC จริงๆแล้วเราย้ายข้างมาก็ได้นะแต่ถ้าเขียนจริงๆก็คือใช้สูตรตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ n type n type ต้องเป็น NC NC NB โอเค ค่าคงที่ตรงนี้จริงๆแล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปจดมันก็ได้นะคือเราอยากให้รู้แค่ concept เฉยๆ ก็ใช้สูตรไอ้พวกที่เราจดไปเมื่อกี้ แล้วหาค่าตรงนี้ออกมาคือย้ายข้างอะ โจทย์พวกนี้ลักษณะแทนสูตรตอบอย่างเดียวแต่หนึ่งคือสิ่งที่เขาจะหลอกเรา อันนี้โจทย์ข้อนี้ที่เราหยิบมามันไม่ได้หลอก ก็คือแบบแทนไปตรงๆ ก็จบแล้ว โอเคป่ะ ไม่มีอะไรมาก แค่อยากให้เห็นภาพเฉยๆว่าสูตรพวกนี้ใช้ยังไง ต่อมาความนำไฟฟ้าเนื่องจากตัวนี้เนี่ย คือเราอยากให้ดูตัวนี้ด้วยเพราะมันอาจจะออกได้พวกนี้เนี่ยคือแทนสูตรตอบแต่ความนำไฟฟ้าเนี่ยจำได้ไหมว่าความนำไฟฟ้าคืออะไรขอลบค่าคงที่นะ เนื่องจากเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราอยากจะให้ทุกคนจำอีกสูตรหนึ่ง ซิกมาเนี่ย ซิกมาตัวนี้คือ conductivity คือความนำไฟฟ้า มันก็มี conductivity 2 แบบคือ conductivity ของ hole กับของอิเล็กตรอน ซึ่งใช้เป็นตัว n ดีกว่า สองสูตรนี้มีลักษณะสูตรคล้ายกันก็คือ Q mu n กับ Q mu p เมื่อ n คือความเข้มข้นนั่นแหละ p ก็คือความเข้มข้นแต่เป็นของไอตัวอิเล็กตรอนกับ hole โอเคนะ คือสูตรตัวนี้ ใช้ คราวนี้เนี่ยเขาถามหาความนำไฟฟ้าของตัวนี้เนื่องจากตัวนี้เนี่ยมันเกิดโดป2ตัวเลยนั่นหมายถึงว่า conductivity ก็ควรจะเอาสมบัติของ2ตัวนี้มารวมกันด้วยนั่นหมายถึงว่าซิกมารวมของเรามันก็จะเท่ากับ Q mu อันนี้เป็น mu n นะ mu n กับ N 0บวกกับ mu N เอ้ย mu P กับ P 0แค่นี้เอง อันนี้คือสูตรที่เราจะหาก็คือสิ่งที่เราต้องการจะบอกก็คือความนำไฟฟ้าสำหรับ Semiconductor ถ้าสมมุติมันเกิดโดปทั้งสองสารแล้ว เรา ก็ต้องรวมสมบัติของทั้งสองสารนี้เหมือนกัน สูตรตัวนี้ใช้ได้ มันถามแค่นี้จริงๆ โอเคนะ โอ้ ถึงตรงนี้เนี่ยมีใครงงว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเผื่อจับจุดยังไม่ถูกหนึ่งคือเราต้องรู้ให้ได้ว่าสารกึ่งตัวนำนี้เป็นชนิดอะไรสองคือโดปถ้าสมมุติโดปสองสาร เราก็ดูว่าสองสารนี้มันต่างกันมากน้อยขนาดไหน แล้วเราต้องหาความเข้มข้นของ ไอตัว N กับตัว P ในหลังจากการโดปแล้วว่ามีค่าเท่าไหร่โดยการใช้สูตร 2 คือเราต้องหาว่าพอหลังจากรู้แล้วว่ามันเป็น N type หรือ P type เราต้องวาด band gap ให้เป็นเอยหมายถึง energy diagram ให้เป็น ซึ่ง energy diagram ก็จะประกอบไปด้วยอะไร โอเค EI ที่อยู่ตรงกลางนะ ถ้า NC เท่ากับ NV EF ดูขึ้นอยู่กับว่ามันเป็น N type หรือ P type ไอ้ EC กับ EV เนี่ยมันต้องมีอยู่แล้ว ถูกไหม นึกภาพออกไหมคือเราเรียงลำดับเป็นขั้นให้ว่ามันต้องคิดยังไงบ้าง ส่วนถ้ามันทำความนำไฟฟ้าก็ใช้ตัวนี้ ถ้าสมมุติมันโดบแค่ตัวเดียวก็ปิดตัวนี้ไว้ อะไรอย่างนี้ หมายถึงแบบโดบด้วย N ก็ปิดตัว P ไป นึกภาพออกว่า คือแนวโจทย์มันจะประมาณอย่างเงี้ย ถามแค่นี้เอง คราวนี้ สิ่งที่มัน ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นมีอะไรอีก จริงๆแล้วบท 3 ใกล้จบแล้วนะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง ไอตัว Hall Effect เป็นหัวข้อสุดท้ายของบทนี้